พร้อมนะครับ
อานาปานสติละได้เสียซึ่งความฟุ้งซ่าน ภิกษุทั้งหลายทำสามประการสามประการอย่างไรเล่าคือ ความเป็นผู้ว่ายากหนึ่งความเป็นผู้มีมิตรชั่วหนึ่งความ ฟุ้งซ่านแห่งจิตหนึ่งนี้แล ทำสามประการ ภิกษุทั้งหลาย ทำสามประการอันภิกษุพึงทำให้เจริญ เพื่อละทำสามประการเหล่านี้ ทำสามประการอย่างไรเล่าคือหนึ่ง ความเป็นผู้ว่าง่าย อันภิกษุ พึงให้เจริญ เพื่อละความเป็นผู้ว่ายากสองความ เป็น ผู้มีมิตรดี อันภิกษุ พึงให้เจริญ เพื่อ ละความเป็นผู้มีมิตรชั่ว สาม อานาปานสติ อันภิกษุ พึง ให้เจริญ เพื่อละ ความ ฟุ้งซ่านแห่งจิตภิกษุทั้งหลาย นี้แลอานาปานะ นี้แลทำสามประการอันภิกษุพึงทำให้เจริญ เพื่อละทำสามประการเหล่านั้น
สา
อานาปานสติละได้เสียซึ่งความฟุ้งซ่านภิกษุทั้งหลาย ทำสามประการ นี้ ทำสามประการอย่างไรเล่า คือ ความเป็นผู้ว่ายากหนึ่งความเป็นผู้มีมิตรชั่วหนึ่งความฟุ้งซ่านแห่งจิตหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายนี้แล ทำสามประการ ภิกษุทั้งหลายทำสามประการ อันภิกษุพึงทำให้เจริญ เพื่อละ ทำสามประการ เหล่านี้ ทำสามประการอย่างไรเล่า หนึ่ง ความเป็นผู้ ว่าง่าย อันภิกษุพึง ทำให้เจริญพึงให้เจริญ เพื่อละความเป็นผู้ว่ายาก ส 2ความเป็นผู้มีมิตรดี อันภิกษุพึงให้เจริญ เพื่อละความเป็นผู้มีมิตรชั่ว 3ความเป็น อานาปานสติ อันภิกษุพึงให้เจริญ เพื่อละ ความฟุ้งซ่านแห่งจิต ภิกษุทั้งหลาย ธรรมสามประการ อัน ภิกษุพึงทำให้เจริญ เพื่อละธรรมสามประการเหล่านั้น